าศเย็นนะคะลมเย็นนะคะวันนี้นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมีมงกุฎด้วย
ฟาบเขาให้
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหลหนึ่ง
น้ำปลา
โอเคขอบคุณครับ
แม่ยุพวันห้าร้อยพรุ่งนี้โอนได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า ในระหว่างที่รอคุณแม่เขาเถียงกันเรื่องเปิดกล้องได้ไม่ได้นะฮะ
เจริญพรญาติโยม
เดินหน่อย เป็นอาตีวันนี้เป็นอาตี
อะไรอยู่
ให้อันสองร้อยให้
กางเกงตัวนี้แม่ขอนะ
บูชาดอกไม้ธูป
น้องโบหนึ่งร้อย
โอ้ย
เทียนที่กองบริการเรา
ขายต่อแพงนะแม่
อันสองโบ
ได้เลยนะจ๊ะ
เพราะว่าเต้าใกล้ขาดแล้วด้วย
หนึ่งค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่สุทธินีนะคะขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะจ๊ะ
สองตัวร้อย โอ้โหให้สองตัวร้อยขอบคุณครับแม่ อาตีของแม่อ้อยถ่ายได้เลยครับกดถ่ายได้เลยครับคุณพี่ครับนะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตสักครู่
เอาแนวตั้งแนวตั้งดีกว่าแนวตั้งอ่า
เก็บให้ถูกนะอันไหนของโบอันไหนของอันน่ะเดี๋ยวโบจะใส่กระเป๋าอันหมดนะ
อ่า
พอทอไปไหนพอทอ
แม่รัตดา <laughs> พี่อย่าตกใจดิแม่รัตดานะคะให้อันห้าร้อยนะคะให้น้าปลาสามร้อยนะคะขอบคุณมากนะคะพี่อย่ามองอย่างนั้นสิ
ขอบคุณครับ โอ้โห คุณแม่เขาขยันตะโกนแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้ยวันนี้หนูได้อ่างเปาเยอะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณแม่จ๋า
นี่ปากกาแพงนะปากกาแพงนะ
แป๊บหนึ่งนะแม่นะ
ปากกาแพงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแล้วก็ติดนี่อยู่จ้ะ นะวัยรุ่นอย่าเพิ่งใจร้อนสิ
ได้นั่น แค่ คุณเป็น
เฮ้ย หลอกให้โทรทัศน์ปากหวานเหลือเกิน
คุณเป็นอิสลาม คุณเป็น อิสลามคุณไม่เชื่อ
ใช้คำว่าโทรทัศน์
เอาซองแดงมาเด้ใส่ซองให้เขาหน่อยเด้พ่อ
อ่า
ให้น้องสองร้อย
อืม
นะพี่ผลต้องให้น้องใส่ซองให้น้องเด้ เร็ว
วันนี้แต่งตัวเหมือนจะไปดูดวง
พี่พี่ตุ้ยลัคนาสองร้อยนะคะพี่พี่รักนะคะห้าร้อยนะคะ
โบบอกสีทองเลยสีแดงมันซ้ำคนอื่น
สีแดงมันซ้ำคนอื่นต้องใส่เอ้ยโบคิดดีมากเลยอ่ะ
ต้องสีทองนะ จะได้เด่น
เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปแย่งชิง ชื่อจริงว่าอะไรนะ ชื่อจีนน่ะ
ครับผมเป็นสิงแสเป็นสิงแส
เป็นสินแส
นี่เดี๋ยวว่าจะไว้หนวดตรงนี้หน่อย
เดี๋ยววันนี้จะไปแย่ง
ขอบคุณมากครับแม่สวัสดีครับอ่าจับมือจับมือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อ่า อ่านั่นแหละจ้า เอาถ่ายรูปครับถ่ายรูปนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะไปแย่งถ่ายรูปข้างหลังนะคะเพราะชุดได้ อาหมวยกับอาตี
ชื่อจีนว่าอะไร
ขอสักรูปหนึ่ง
ชื่อฉี่เฉียงเฉียงครับ
ฉี่เฉียงเฉียงฉี่ไม่ตรงนี่เอง
ครับ
ฉี่เฉียงเฉียง ชื่อจีนไรอันนะคะ
อ่า
ฉี่ตรงไม่ได้มันต้องเฉียงเฉียง
ครับครับครับโอ้โห คุณแม่นี่เคี้ยวหมากมาด้วยเลย
ได้ยินชื่อไรอันไหมคะ
ขอบคุณครับ ครับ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 
น้องชื่อจีนว่าฉี่เฉียงเฉียง
ไม่ตรงๆนะ นั่นแหละ ครับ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 
ไปสอยดาวดีกว่าวะยังไม่หมดรางวัลเสียงดัง
เอามาหนุ่มนารอนานหนุ่มนารอนาน มาขอบคุณครับมามา
มามามาปางไปไหนวะ มาปาง มาเอามาลัยไปคล้องด้วย
แม่ฉี่ยองยอง
แม่นีทองมาเอามาลัยไปคล้องอ่ะ
อ๋อแล้วต้องฉี่ ดีแล้วครับดีแล้วครับ
แม่นีสองร้อยนะคะแม่นีทองอุไรนะคะขอบคุณนะคะ
พ่อชื่ออะไรต้องถามเขาแล้ว ครับ
มาลัยมาลัยแม่ มาลัยแม่นิดนะคะ
ตั้งเดือนเมษา
แม่ มานี ให้แม่อังคณาสองร้อยค่ะ ดีใจเนื้อเต้น แล้วจะไปฟันธงเมื่อกี้ฟันธงแล้วป้าอ้อ คนแบกรักมาไหมวันนี้นั่นสิ ไม่ใช่ค่ะ มาแล้วค่ะ แม่ดาไอ้แม่พร แม่พรสองร้อยจ้า ขอบคุณนะคะ เอามาวางนี่ เอามาวางนี่ เอาให้พี่ผลวางนี่ แม่พรสองร้อยค่ะ แป๊บนะคะ ลุยเลยนะปากำลังฟังสนุก รวยรวยปังปัง น้ำอะไร อ้าวน้าปาได้ห้าร้อยขอบคุณพี่นอมนะคะ ให้แม่อังห้าร้อย เป็นไงพี่นอมเนื้อเต้นเลย ขอบคุณพี่นอมนะคะ นะคะ นี่ไหมนี่
เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบา ที่ต้นสะดาวพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา
คุณหมอออกไปเต้นข้างนอกเหรอ
บ้านนายิ่งมอง
ขอบคุณดาวสิบดวงนะคะ
มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลอ
แล้วทำไม
ง เมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยว
แม่วิภานะคะ ให้อันสามร้อยให้นภาหนึ่งร้อยนะคะขอบคุณนะคะ
ลมพัดมาใจสั่นละพี่บ้านอยู่เดียวมองเห็นตาคนเดียวเลี้ยวหา
ป้านกอ่ะ เอามาอะไรไปคล้องก่อน
แต่น้
ป้านก ป้านก กูเต้นแล้วกูไม่ฟังกูแล้ว
ขอบคุณครับอ่า
นก